สวัสดีครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ผมมาถ่ายทำทุเรียนครับผม ทุเรียน2 ปี 8 เดือนครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เจอลมครับผม ลมตีครับนี่ใบจะแหว่งแหว่งฉีกฉีกขอบขอบๆนะครับผม วันนี้รดน้ำไปรอบเดียวครับ รอบเช้าครับ ทำให้ ใบมันตกตกนิดนึงครับผม ปกติผมจะรด สองรอบนะครับผมรด ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับ วันนี้ไม่ได้รดครับ ทำให้ใบตก สวยใช้ได้ครับผม ใบก็จะไม่ค่อยมีหน่อยนะครับ นี่ครับใบแหว่งครับ ใบขาดครับ ตรงนี้เป็น ดินทรายนะครับผม ดินทรายร่วนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็มีช่วงหนึ่งที่ติดคลองดนนะครับ เป็นดินเหนียวครับ เป็นดินโพนครับ ดินแข็งครับ ต้นนี้ที่ผมทำไอ้ที่รากมันไม่เดินนะครับ ผมก็เตะตัดรากไปนะครับ ยอดก็แตกมานะครับ ผมนี่ แต่ยังไม่สวยครับ ที่ทำ ตัดราก แก้วไปนะครับ ตัวนี้ก็สวยดีใช้ได้เลยครับผม แสงก็จะน้อยหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ประมาณ5 โมงครับ 5 โมงเย็นทำให้แสงน้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปปรับใน วิดีโอเอานะครับ สวยใช้ได้เลยครับผม ใบแก่นะครับใบเริ่มตันครับผม อีก10 วันนี้น่าจะแตกยอดมาใหม่นะครับ ตอนนี้ยอดเริ่มจะมาครับผมเริ่มจะแตกครับผม ยอดเล็กๆก็มาครับ แต่ยอดยังไม่เยอะครับผม ทุเรียนเล็กที่ปลูกซ่อมครับก็แตกดีครับผม เริ่มจะแตกครับผมต้นเล็ก ตัวนี้ก็สวยดีครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใบตันครับฉีดฮอร์โมนไปพร้อม ที่จะแตกยอดทันทีนะครับผม ไม่น่าเกิน10 วันครับยอดน่าจะพุ่ง ตัวนี้ก็สวยครับ เริ่มเป็นทรงพุ่ม นิดนึงนะครับผม ตัวนี้ครับผม พอใช้ได้ครับ กิ่งก็จะน้อยกว่าหน่อยนะครับเพราะว่าตัดออก รอให้กิ่งใหม่มาแตกมานะครับ ดูต้นนี้ครับผมท่านผู้ชม นวลทองจันทร์นะครับ สวยครับผมยอดนี่ อวบดีครับใบสวยครับใบใหญ่ครับ แต่อีก2 รอบนะครับยอดน่าจะถึงตรงปลายแล้วนะครับผม ตรงนี้น่าจะ ถ้าสูงถึงตรงปลายตรงนู้นนะครับน่าจะประมาณ6 เมตรกว่าๆนะครับ สวยดีครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็นวลทองจันทร์ครับผมเริ่มจะสวยแล้วนะครับ แต่งกิ่งไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับ ใบสวยครับ ตัวนี้ก็สวยครับผม จะดูโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัดออกไปเยอะ นี่ครับ ที่เป็นแห้งๆนะครับผมตัดออกนะครับ แต่งให้ ต้นนี้ครับผมสวยครับหมอนทอง กิ่งก็เริ่มใหญ่นะครับยอดก็เริ่มยาวนะครับ ยอดตันครับผม ดูตัวนี้นะครับผม สวยเลยครับผม แตกยอดมาใหม่ครับแล้วก็ตอนนี้ใบแก่แล้วนะครับ ใบเขียวครับผม สวยเลยสวยเลย ตัวนี้ครับผมนี่ยอด มูซันคิง ตัวนี้ก็ สวยใช้ได้เลยครับผม ใบเริ่มจะเยอะนะครับ ต้นนี้ยังไม่แตกยอดครับ ต้นนี้ครับผมใบก็สวยใช้ได้เลยครับ ยอดเล็กมานะครับอันนี้ทองหลินจงนะครับ ยอดกำลังจะแตก นี่ครับผมสวยเลย ตอนนี้ก็ ทองอินจงครับ นวลทองจันทร์ ต้นนี้ครับผม ยอดแตกมาใหม่ใบเขียวครับ นี่ครับผม รอดแล้วนะครับผมตอนนี้รอดแล้ว ตัวนี้ครับผมหมอนทอง พอใช้ได้ครับผม ตัดแต่งกิ่งไปครับโล่งเลยครับผม ทำให้โล่งนะครับ อันนี้ใบเพิ่งจะเขียวนะครับ ฉีดฮอร์โมนไปนะครับทำให้ใบเขียว ตอนนี้ครับผม นวลทองจันทร์ ปีหน้านี่ก็มีสิทธิ์ออกลูกได้นะครับผมต้นนี้อาจจะได้ชิม อาจจะได้ชิมลูกนะครับผมเพราะว่าปีหน้าน่าจะมีลูกครับผม ถึงปีหน้าก็จะครบประมาณเกือบ4 ปีครับ น่าจะ มีลูกให้เห็นนะครับ อันนี้ หมอนทองครับผม ใบสวยเลยครับผม ยอดที่ออกมาใหม่เขียวเลยครับ โอ้ยปวดแขนครับผม โอเคครับผม ก็มาถ่ายทำครับเป็น ระยะระยะไว้นะครับเผื่อเก็บไว้ดูในภายภาคหน้านะครับผม แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมดูครับว่าความคืบหน้าของต้นทุเรียนของผมจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผม ขอบคุณเพื่อนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม ลาไปก่อนครับรักนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ